อันนี้ก็จะเป็นคอมเดิมนะซึ่งเครื่องนี้ก็จะถูก สับเปลี่ยนคอมมานะครับผมแล้วก็ลูกค้าเอาไปซ่อมที่อื่นมาเนาะแล้วก็ใช้ได้แค่ไม่กี่วันก็พัง อันนี้ก็ดู dryer นะครับผม โอเคตัวนี้ก็เป็นคอมเดิมเนาะที่ช่างแปง แนะนำให้ลูกค้าไปตามเอาคอมเก่ามาคืนเพราะว่าช่างแปงจะ ผ่าซ่อมคอมตัวนี้ได้แล้วกันทีนี้ช่างแปงก็สวัสดีครับผมสวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่างทุกท่าน วันนี้ช่างแปงพามาดูแนวทางการซ่อมเนาะ เป็นตู้เย็น LG เนาะ คือ LG เครื่องนี้ต้องบอกก่อนว่า เคยผ่านการซ่อมการรื้อมาเนาะแล้วก็เครื่องก็สาหัสแล้วก็เละมากเนาะ ช่างแปงก็จะทำการชุบชีวิตเครื่องนี้ให้มันกลับมาทำงานได้เนาะโดยที่เราใช้ อุปกรณ์ที่มันเสียหายเนี่ยของเดิมฟื้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนคอมนะ คือต้องแจ้งก่อนว่าตู้นี้มันมีการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มาแล้วก็มีการแปลงใช้คอมธรรมดามา ซึ่งช่างแปงก็จะแปลงให้มันเป็นคอมอินเวอร์เตอร์เหมือนเดิมเนาะโอเคเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็จะเป็นตู้เย็น LG นะครับผมรุ่นเดี๋ยวไปดูรุ่นกันนะครับผม ก็จะเป็นรุ่น2ประตูนะครับรุ่น GN-B372SLCG รุ่นนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 11Q นะครับผม ซึ่งตู้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็สูงมากดู ท่วมหัวผมเลยนะตู้นี้เสมอหัวผมเลยนะโอเคเราก็ไปดูกันนะครับผมว่า มันคืออะไรนี่ เครื่องนี้ก็จะเห็นว่า นี่ อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ลูกเดิมมันนะ อันนี้ก็จะเป็นคอมเดิมนะซึ่งเครื่องนี้ก็จะถูก สับเปลี่ยนคอมมานะครับผมแล้วก็ลูกค้าเอาไปซ่อมที่อื่นมาเนาะแล้วก็ใช้ได้แค่ไม่กี่วันก็พัง อันนี้ก็ดู dryer นะครับผม โอเคตัวนี้ก็เป็นคอมเดิมเนาะที่ช่างแปง แนะนำให้ลูกค้าไปตามเอาคอมเก่ามาคืนเพราะว่าช่างแปงจะ ผ่าซ่อมคอมตัวนี้ได้แล้วกันทีนี้ช่างแปงก็มั่นใจว่าผ่าซ่อมได้เพราะว่ามันเป็นเบอร์คอมเบอร์เดียวกันกับคลิปก่อนหน้านี้ ประมาณ 1-2 คลิปแหละ เป็นตู้เย็น LG รุ่นเดียวกันแต่ว่า มันคนละขนาดเนาะคิวมันจะเล็กกว่าแต่ว่ามันใช้คอมเบอร์ 089 ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่ linear นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดเก่าแต่ช่างแปงก็คิดว่าบอร์ดเก่าน่าจะใช้ได้อยู่นะ บอร์ดเก่า โอเคเดี๋ยวช่างแปงก็จะ ล้างระบบก่อน พอล้างระบบเสร็จก็ ผ่าคอมเนาะ จริงๆช่างแปงเครื่องนี้ช่างแปงมั่นใจว่ามันไม่รั่วหรอกเพราะว่า ตู้ก่อนนั้นนี่ก็เป็น LG ขนาดว่าเก่ากว่าเครื่องนี้คือช่างแปงมั่นใจว่ามัน อาการเดิมอาการเดิมก่อนที่ช่างจะหักท่อน้ำยาเครื่องนี้ มันน่าจะไม่ใช่อาการรั่วเนาะ มันน่าจะคอมเสีย ซึ่งคอมเสียช่างแปงก็สรุป ในคลิป ซ่อมตู้เย็น LG ก่อนหน้านี้คือสาเหตุที่คอมรุ่นนี้มันชอบเสีย LG เพราะว่า ลูกสูบมันติดซึ่งลูกสูบมันติดนะช่างแปงก็ วิเคราะห์แล้วว่ามันน่าจะเกิดจากน้ำมันคอมมัน เสื่อมสภาพมันร้อนไง นะคือมันอาจจะเป็นจุดอ่อนของน้ำมันคอม 600A เนาะมันอาจจะไม่ทนถาวรเหมือนพวก R134 R22 R12 อย่างเงี้ย ก็ทำให้ลูกสูบมันติดได้เนาะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะ แต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันทำงานตลอดไม่ตัด ก็เป็นไปได้ คือมันอาจจะมีปัญหาที่ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆระบบบอร์ด คอมมัน run ตลอดไม่เคยตัดก็อาจจะพังได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวจะเป็นจะ ล้างระบบเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็จะผ่าซ่อมคอม โอเคครับ
ตัวนี้หักท่อน้ำยาแล้วน้ำยาเหลือนิดเดียว ช่างแปงก็เลย สันนิษฐานว่า มันน่าจะ รั่วตรงท่อเนาะ เพราะว่าตรงท่อตรงไดเออร์เหมือนเขาเชื่อมไม่ค่อยสนิทแล้วเอากาวไปพอกไว้อะ กาวเอพ็อกซี่เนาะกาวซีเมนต์เหล็ก มันอาจจะรั่วตรงนั้น หรือมันอาจจะรั่วตรงที่หักท่อน้ำยาตรงนั้นก็ได้ว่ามันเคยผ่านเขาเคยผ่านช่างมา2คนแล้วเนาะ คนแรก คนที่2คือลูกค้าตัดสินใจยังไม่ซ่อมไงแต่ช่างแปงเป็นคนที่3ไงที่ลูกค้าตัดสินใจซ่อมเนาะ เห็นไหม ไอ้ตรงที่เขาเปิดเนี่ยเขาเปิดมานะช่างแปงไม่ได้แหกมานะ เขาเอากาวอีพ็อกซี่ ไม่แน่ใจว่า เชื่อมไม่อยู่แล้วพอกกาวหรือเปล่านะ ก็คือเชื่อมไดเออร์จนไหม้เลยน่าจะเชื่อมไม่ติดนะ คือมันเป็นการเชื่อมทองแดงกับเหล็ก เขาอาจจะเชื่อมไม่ติดเนาะ โอเคช่างแปงจะตัดเปลี่ยนท่อจุดนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าดูแล้วมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวตัดปัญหาแล้วกัน อันนี้พอดีเห็นถาดมันรั่วมาเนาะเดี๋ยวช่างแปงจะปะให้ลูกค้าแล้วกันเพราะว่ามันจะได้น้ำมันจะได้ขังได้ เพราะว่าถ้าไม่ปะรูเนี่ย น้ำมันจะไหลลงข้างล่างมันจะสนิมไอตัวฐานเหล็ก ตู้เย็นลูกค้าเห็นไหม ฉะนั้นต้องปะตัวนี้ พอเราปะเสร็จมันจะขังน้ำได้พอขังน้ำได้เนี่ย น้ำมันก็จะระเหยเพราะว่า มันมีท่อดิสชาร์จผ่านตรงนี้ไง สิ่งเล็กๆน้อยๆจุดนี้อย่ามองข้ามนะครับผมมันสำคัญมาก เพราะว่ามันตู้เย็นลูกค้าอาจจะผุได้ในอนาคตเนาะเวลาใช้งานไป อันนี้ก็จะเป็นท่อดิสชาร์จที่ช่างแปงคำนวณคร่าวๆมาเนาะ ก็จะใส่ ก็จะดัดแบบนี้แหละมันดัดง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องให้มันชิดถาดข้างล่างนะครับผมให้มันลอยขึ้นมาประมาณ 2-3 เซนก็ได้นะ ค่อนข้างจะเชื่อมยากครับท่อนี้ง่ายอยู่แต่ว่า อีกท่อหนึ่งยาก นี่ตรงนี้ยากครับ เพราะว่าถ้าเราเชื่อมไม่ดีเชื่อมตันมันต้องตัดใหม่นะถ้าว่าเราตัดใหม่นะมันจะชิดตัวผนังตู้เลย ฉะนั้นช่างแปงมีโอกาสเชื่อมได้แค่ครั้งเดียว โอเคนี่ก็เป็นการล้างระบบ รอบแรกนะครับผม รอบที่1นะมันมีเศษอะไรไม่รู้ครับช่างแปงไม่แน่ใจเป็นเศษกาวอีพ็อกซี่หรือเปล่า นะ เต็มเลย ไม่แน่ใจนะว่าเศษกาวเข้าไปอยู่ได้ไง แล้วก็มีคราบน้ำด้วยเห็นไหมขาวๆนะอันนี้คือคราบน้ำนะ น้ำ 100% เลย อันนี้รอบ2นะครับผม การล้างระบบด้วย F11 รอบที่2นะยังมีเศษอีกนะครับผมยังไม่หมดอีก ไม่ธรรมดาแล้วนะครับผมอาการนี้ เพราะว่าถ้าล้างออกไม่หมดนี่งานเข้าเลยนะครับอันนี้รอบที่3นะครับ รอบที่3ยังมีอีกนะครับผม ต้องเพิ่มเป็นรอบที่4ครับ อันนี้รอบที่4นะครับผม มารอลุ้นกันว่ายังมีอยู่หรือเปล่าครับ โอเคไม่มีแล้วครับผมโอ้ต้องล้างต้อง4รอบนะครับผมไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ตู้นี้ ต่อไปก็จะล้างคอยร้อนนะครับ อันนี้เป็นการล้างคอยร้อนรอบที่1นะครับ ดำมากครับผม ถ้าล้างไม่ดีหรือไม่ล้างก็ ยังไงก็ใช้ไม่ได้ครับ นะ ดำสุดๆครับ อันนี้ก็เป็นล้างคอยร้อนรอบที่2นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใสไหม โอเคครับผม ถือว่า ใสอยู่นะครับผม ตู้เย็น LG คอยร้อนเขาจะทนนะครับผมไม่ค่อยรั่วเหมือนพวกฮิตาชิ พวกชาร์ป ช่างแปงมั่นใจเลยว่าคอยร้อนยังไงก็ไม่รั่วพวก LG เนี่ยมันดีตรงนี้เองครับ แต่ Samsung ก็ดีนะแต่ Samsung ช่างแปงว่ามันสู้ LG ไม่ได้นะคอยร้อน LG มันแน่นอนจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ผ่าคอมนะครับผม ช่างแปงก็ผ่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ช่างแปงขอเน้นย้ำนะว่าการผ่าคอมอย่าเลียนแบบช่างแปงนะ เพราะว่ามันไฟมันไปข้างหน้ามันอันตรายให้ผ่าให้ไฟมาหาตัวเรา เพราะว่าถ้าไฟมาหา ข้างหน้าแบบช่างแปงมันจะสะบัดง่ายเนาะ โอเคตัวนี้ ก็จะดูด้านในก็ถือว่ายังสวยครับ ถือว่าโชคดีไปนะครับผม แต่ท่อตรงนี้ก็บีบมาครับไม่แน่ใจว่าเขาตัดทำไมครับ ช่างแปงก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องตัดแบบนี้ด้วยทำไมเขาไม่เชื่อมออกดีๆเนาะ เกือบจะไม่ได้เหมือนกันนะครับจุดนี้ แน่นแข็งมากครับ เกือบไม่รอดเหมือนกันครับ ส่วนรายละเอียดในการ ทำจุดนี้ช่างแปงลงรายละเอียดไว้ในคลิปการซ่อม LG ก่อนหน้านี้นะครับผมไปย้อนดูได้นะครับคลิปนี้ช่างแปงจะให้ดูแค่ คร่าวๆเนาะช่างแปงจะสรุปย่อให้มันวิดีโอมันสั้นที่สุด ส่วนคลิปก่อนหน้านี้ 1-2 คลิปการผ่าซ่อมคอมตู้เย็นนะช่างแปงจะอธิบายค่อนข้างจะละเอียด อันนี้ช่างแปงก็เทน้ำมันเก่าล้างคอมนะครับผม อันนี้น้ำแรกนะครับ สกปรกมากนะครับผม ถ้าใครมีเวลาจริงๆก็ผ่ารอบตัวเลยก็ได้จะได้ ถอดตัวโรเตอร์มาล้างกับน้ำมันเบนซินครับง่ายกว่า โอเคหลังจากที่ช่างแปงล้างคอมแล้วก็ดีท็อกคอมแล้วตอนนี้ก็เป็นน้ำ การล้างครั้งสุดท้ายนะครับเห็นไหม ก็ถือว่าใสใช้ได้แล้วครับผมก็ถือว่าผ่านแล้ว ถ้าใครมีเวลาก็เปิดกระโหลกทั้งหมดเลยครับแล้วก็ถอดออกมาข้างนอกแล้วก็ เอาน้ำมันเบนซินมาล้างเหมือนเราล้างเครื่องพวกเครื่องยนต์อันนั้นจะได้สะอาดถ้าใครมีเวลานะ แต่พอดีช่างแปงใช้วิธีลัดเอาเนาะ รวดเร็วทันใจมันง่ายเพราะว่าตู้เย็นตู้หนึ่งช่างแปงอยากทำให้มันเสร็จวันเดียวแล้วเนาะไม่อยากยื้อหลายวัน พอยื้อหลายวันนี่มันจะเสียงานอื่นนะครับ ต้องจบ ตู้เดียวต้องจบภายใน1วันครับ โอเคจากนั้นก็เป็นการเชื่อมปิดกะโหลกนะครับผม ก็แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับใครถนัดยังไงก็จัดเลยครับผม เชื่อมจุดนี้ก็ ค่อนข้างจะใช้เวลาและยากนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า มันเป็นการเชื่อมเพื่อไม่ให้น้ำยามันรั่ว เพราะน้ำยามันจะวิ่งในตัวคอมนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ พอน้ำยามันวิ่งในตัวคอมเนี่ยถ้าเราเชื่อมเป็นรูเล็กๆตามหมดเนี่ย น้ำยามันอาจจะรั่วซึมตรงนี้ได้เนาะ เพราะว่ายิ่งเป็นการเชื่อม ถ้าผ่าเปิดกะโหลกทั้งหมดนี่อาจจะยิ่งยากหน่อยนะเพราะว่าแผลมันเยอะ โอเคตอนนี้ช่างแปงก็เจียแค่มันดูดีนิดนึง อันนี้ก็เป็นการเทสนะครับหลังจากที่เราเชื่อมปิดห้ามมีแม้แต่เศษ ฟองอากาศรั่ว1หยดนะครับผม ต้องแบบ 100% เลยครับ จากนั้นก็ ใส่เข้าไปพร้อมที่จะ เชื่อมท่อนะครับ แล้วก็แว็กเติมน้ำยา ช่างแปงก็ขอเน้นย้ำนะว่าจุดนี้ก็ เพื่อนช่างต้องพยายามอย่าเชื่อมไดเออร์ให้ไหม้นะครับ เพราะว่าการ เชื่อมไดเออร์นี่มันเป็นการการันตีถึงฝีมือของเรานะครับ ถ้าช่างท่านใดท่านไหนคนไหนเชื่อมไดเออร์เข้าระบบแล้วดูยังสวยเนี่ยช่างแปงจะขอชื่นชมเลยว่าคนนั้นแสดงว่าชั่วโมงบินสูงนะครับฉะนั้น ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับ เห็นแต่ง่ายๆแบบนี้ต้องฝึกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ความร้อนให้เหมาะสม อันนี้ช่างแปง ทำที่ยึดไดเออร์ให้ลูกค้าดีกว่า พอดีถ้าวางลอยๆแบบนั้นจริงๆมันมีตัวยึดแหละแต่มันหายมาไงถูกถอดไปไง ช่างแปงก็เลยทำตัวยึดไดเออร์ใหม่ซะเลย ให้มันดูดีนิดนึงให้มันสมราคาหน่อยครับ ทำถึงขนาดนี้แล้วสวยๆไปเลย โอเคเดี๋ยวจะเป็นก็จะแวกไว้30 นาทีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวอีก30 นาทีมาเจอกันครับผม ท่อก็จะเดินประมาณนี้ครับผมถือว่าสวยดูไปสบายตาครับ โอเคครับหลังจากที่30 นาทีตัวนี้ช่างแปงก็ตู้นี้ก็ใช้น้ำยา53 กรัมนะครับ ใช้เยอะกว่าซัมซุงนิดหนึ่งพวกซัมซุงจะใช้ประมาณ46เนาะ45 46ตัวนี้ใช้53แต่ช่างแปงรู้สึกว่า LG เย็นเร็วกว่าซัมซุงนะครับผมซึ่งก็ใช้น้ำยาเยอะกว่าแล้วก็รูแคปทิวใหญ่แล้วก็กำลังคอมเยอะกว่าก็อาจจะมีส่วนทำให้เขาเย็นเร็วกว่า เย็นเร็วจริงครับ แล้วก็ผนังตู้ไม่ค่อยร้อนจัดด้วยนะครับรู้สึกว่าเขาจะคำนวณมาดีเลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นตู้ซัมซุงเราเติมน้ำยาเนี่ยผนังตู้เนี่ยร้อนจัดเลยนะครับช่วงที่มัน speed high แต่ LG เนี่ยไม่ร้อนเลยตัวนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่26นะครับผม โอเคแล้วอีก30 นาทีมาเจอกันนะครับผมว่าตู้นี้จะทำอุณหภูมิผ่านไหมแล้วก็ทำได้เร็วแค่ไหนกี่องศา ทีนี้ก็ครบ30 นาทีครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:00 น. นะครับ มาดูว่า30 นาทีเครื่องนี้ทำอุณหภูมิได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคลบ 10.2 ถือว่าผ่านมากๆครับ ถ้าทำลบ 10 ได้เนี่ย แสดงว่าระบบสะอาดนะครับผม ทำได้เร็วขนาดนี้เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ โอเคนี่ก็เป็นข้างใน อันนี้ก็มีควันขาวๆออกนิดนึงก็ถือว่าเยอะอยู่นะเห็นไหมขาวๆ อันนี้ก็เป็นเสียงพัดลมในตู้นะครับ โอเคถือว่าพัดลมเงียบพัดลมยังดีอยู่นะครับผม มีไอขาวๆช่างแปงก็ชื่นใจมีแรงบ้างเนาะ เดี๋ยวจะเสียบรองไว้คืนหนึ่งนะครับผม ตัวนี้น้ำยาก็อยู่ที่-10นะครับ แต่ผนังตู้ไม่ค่อยร้อนนะครับยี่ห้อนี้ออกแบบมาดีมาก ไดเออร์ก็ไม่ค่อยร้อนจัดตอนนี้ก็กระแสที่ 0.5 0.4 ถือว่าประหยัดไฟมากครับเมื่อเทียบกับขนาด QBTU อันนี้ก็คอยร้อนช่างแปงก็ปะเพิ่มขึ้นมารูหนึ่งเนาะเห็นมันรั่ว ก็จะเป็นคอมที่ช่างแปงผ่านะครับไม่มีการแอบสับคอมเมคเพื่อทำคลิปนะครับผม ช่างแปงของจริงนะครับ ของจริงเลยนะครับผมไม่ได้จกตานะครับผม โอเคนี่ก็เป็นบอร์ด ดีแล้วที่บอร์ดไม่มีปัญหานะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยมาช่างแปงก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม